สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแพรแล้ว แล้ววันนี้แพรบอกเลยว่าแพรมีรถครอบครัวเข้ามาแนะนำให้อีกหนึ่งรุ่นเลย ต้องบอกว่าโฉมนี้เป็นโฉมตามหา และเป็นโฉมยอดนิยมครองแชมป์อันดับหนึ่งเลยกับเจ้า Toyota FORTUNER 3.0V Auto ปี 2013 นะ และคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลขับ 2 สีบรอนซ์เงินนะ ตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้าแชมป์ด้วยไปดู option รายละเอียดกันนะครับต่อกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับตัวนี้นะ
มาต่อ
อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าตัวนี้เนี่ยได้เป็นโฉมหน้าแชมป์แบบนี้นะหล่อๆแบบนี้เลย และต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยแพรเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาปรับสภาพเรียบร้อย แต่เหลือแค่เรื่องทะเบียนนะมาอ่ะเริ่มกันที่ด้านหน้าเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าแชมป์แบบนี้นะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้แถมได้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์แบบนี้นะ เป็นโฉมเครื่องยนต์ VN Turbo ระบายความร้อนได้ดี ไฟด้านหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้พร้อมแล้ว มีกระจกหูช้างให้ด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างซ้ายขวามีมาให้ครบเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกัน เริ่มต่อกันที่ด้านข้างเลยสำหรับตัวนี้นะต้องบอกว่าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะ ตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 แบบนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยแม็กไม่มีตำหนินะ ดอกยางเหลือๆแบบนี้ พร้อมใช้งานเลยช่วงล่างสมบูรณ์ ขับดีมากค่ะนั่งนะ นุ่มสบายเลยทีเดียวมาพร้อมกับยางปี 2024 แบบนี้นะ บันไดข้างมีให้ขึ้นลงสะดวกด้วยได้ยางดันลอป4เส้นกันไปเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้พร้อมแล้วอ่ะมือเปิดตรงนี้นะ ได้เป็นมือเปิดโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานกันไปเลย มาดูด้านภายในตัวรถกันสำหรับภายในตัวรถต้องบอกว่าได้เป็นโทนสี two-tone แบบนี้เป็นสีเบจปรับไฟฟ้านะสำหรับตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า มาเริ่มกันที่แผงควบคุมเลยสำหรับตัวแผงควบคุมตัวนี้เนี่ยเป็น Kevlar กระจกไฟฟ้า4บานแบบนี้มือเปิดภายในเป็นโครเมียมนะครับ นี่กระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้าให้แบบนี้นะ และสามารถปรับความสว่างของไฟได้ด้วยอ่ะที่วางแก้วก็มีมาให้พร้อมเก็บใช้งานได้แบบนี้นะ ดูรายละเอียดสวยเดิม พร้อมใช้งานสุดๆ พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อมกับรับสายโทรศัพท์ได้ มี cruise control ให้แบบนี้นะ ล็อกความเร็วได้แบบนี้เลยใช้งานง่าย อ่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของ option นะสำหรับ option คันนี้ต้องบอกว่าได้เป็นจอเดิมโรงงาน อาจจะมัวนิดนึงตามอายุขัยปีรถนะ แต่ได้รถสภาพพร้อมใช้อยู่ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับ ปรับควบคุม ตัวอุณหภูมิทุกอย่างได้หมดเหมือนเดิม โครงสร้างสวยๆ หน้าปัดหน้าจอบอกไมล์โครงสร้างคอนโซลเนี่ยตกแต่งเป็น Kevlar นะ แอร์แบ็กคู่แบบนี้นะครับ ดูตัวเบาะนะ สภาพตัวเบาะคือต้องบอกว่าได้เป็นเบาะ ซับหนานุ่มนั่งสบายแบบนี้เลย รายละเอียดดีไม่มีฉีกขาดนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของ ด้านฝั่ง ผู้โดยสารบ้าง สำหรับฝั่งผู้โดยสารก็คือขึ้นลงได้สะดวกแบบนี้นะ ดู โปร่งๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นตัวแอร์ราวนะนี่ ตัวแอร์ราวสามารถเปิดพัดลมแอร์เองได้แบบนี้นะ นี่ฝ้าเพดาน ตัวเบาะนี่ สภาพเบาะดีนั่งสบายเลย ตัวเบาะสามารถพับได้นะครับ ขึ้นลงได้สะดวกด้วยแบบนี้นะ อ่ะตัวเบาะก็ลักษณะพับก็จะประมาณนี้ แบบนี้พับลงแล้วก็ยกขึ้นทางนี้ ยกขึ้นนะ ยกขึ้นปุ๊บ อ่ะนี่ ตัวเบาะสามารถขึ้นลงได้สะดวกแบบนี้นะ พับเบาะขึ้นลงได้ง่าย ตัวเบาะด้านหลัง3แถวนั่งสบายเลย และมีแอร์ราวให้ทั้ง3แถวเลยนะ มีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้าง นี่ ปิดง่ายขึ้นลงง่ายแบบนี้ ตัวไฟด้านท้ายนี่ ใสๆแบบนี้เลย สวยๆโคมไม่มีแตกนะ โคมไม่มีแตก สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ตรงรุ่นครบ FORTUNER มีกล้องถอยหลังมาให้ เป็น 3,000 D4D นะ เครื่องยนต์ VN Turbo สวยๆนะ พร้อมๆมาดูด้านท้ายกันบ้าง ตัวฟิล์มเนี่ยแพรเปลี่ยนให้นะ ไม่ต้องห่วง มาดูด้านท้ายรถกัน สำหรับตัวนี้นะ เบาะ นั่งสบายขึ้นลงได้สะดวก ตัวเบาะสามารถพับได้แบบนี้อย่างที่พับให้ดูไปนะ แอร์ได้เป็นแอร์ราวนะครับอย่างนี้เห็นครบทุกตัว โปร่ง ด้วยความที่เป็นสีเบจสีครีมแบบนี้นะ เป็นรถที่ดูแลไม่ยากและ ได้เป็น กว้างๆแบบนี้เลยอ่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างมีมาให้พร้อมหมด โครงสร้างนะ ดูหัวน็อตนะ ดูโครงสร้างหัวน็อตนี่คือ เนียนๆแบบนี้เลย สภาพดีรอยอาร์ครอยซีลทุกอย่าง รถปี 2013 นะ ได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง สภาพสวยแบบนี้ ฟังก์ชัน Option คือแบบจัดเต็มมากใครที่กำลังตามหานะแต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจ้า FORTUNER โฉมนี้นี่เป็น Cruise Control ดู ซ้ายขวา สภาพสวย การันตีโครงสร้างนะ น่าใช้งานมาก ตัวนี้ต้องย้ำเลยว่าได้เป็นรถ 7 ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวโฉมยอดนิยมที่หลายๆ คนต้องบอกว่าหลายๆ ครอบครัวเป็นรถฝันของหลายๆ ครอบครัวเลยสำหรับตัว FORTUNER นะ ได้รายละเอียดฟังก์ชันดีกำลังไม่มีตกเลย ยอดนิยมสุดๆ ใครสนใจนะ รีบทักหาแพรได้เลย และคันนี้นะ ราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Toyota FORTUNER คันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้นี่ดูคานก่อน คานเดิมๆแบบนี้นะ เลขชัดๆกันไป โครงสร้างดีๆ แบบนี้นะ เครื่องเดินเสียงปกติเสียงเพราะเลยตัวนี้ มาดูกันที่ในส่วนของ Option นะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบรก ABS นะครับ เครื่องแห้งนะ ไม่มีเยิ้ม ดูรอยแต้ม QC โรงงานทุกอย่าง สวยๆ เครื่องดี แน่น กำลังถึงๆเลย และตัวนี้อย่างที่แพรบอกเป็นรถปี 2013 นะ ดูจากเพจได้เป็นเพจปี 2013 แท้นะ แบบนี้นะ รอยซีลทางมะพร้าวทุกอย่างสัญลักษณ์มอกรายละเอียดพร้อมเลย ฝากระโปรงสวยๆ พร้อมๆ แบบนี้โครงสร้างดีๆ รายละเอียดน่าใช้งานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว FORTUNER 3.0V ปี 2013 คันนี้นะ อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมยอดนิยม ใครๆก็ตามหาและครองแชมป์อันดับหนึ่งเลย เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ ครอบครัวนะ และราคาคันนี้แพรเปิดอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ รีบติดต่อสอบถามแพรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ 081-939-1844 วันนี้แพรจะต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณนะครับ